ไปไป ดูต้นไม้ด้วย สามให้ลูกอะ มางี้ไป มอม อะไรไป ไปตามทางงี้ไปเอา อย่าออกนอกทางกันนะ ต้นไม้ <coughs> เผลอนี่กัดไปรีบแต่แดกเผลอไม่ได้ละ อยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยว มาอยู่นี่ก่อนนะรอนี่ก่อน รอนี่ก่อนไป มาแดกเอา เบา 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 จะลงไปไหนมาทางนี้พอรอนี่ก่อน มานี่มอม รอนี่ก่อนนะ พ่ออีกมั้งน่ะแลน ไปไหนแวบเดี๋ยวลงมาล่างกันขึ้นมาเลย ขึ้นมา เอาติดเครือแล้วเอา มา เออมันขึ้นมารีบขึ้นมาเลย เผลอแวบเดียวลงท่อไปแกมา ขึ้นมา ไป แลนเร็ว ไป กลับไป แลกเร็ว ไป เอาละเดินเข้ามาคอต้นไม้ด้วย จะไปทำไมตรงนู้นล่ะ มางี้แดก มางี้มางี้ <coughs> มางี้มอมมางี้ไป มา เงี้ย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 ไปบ้านบ้าน กลับบ้านกลับบ้านแดก มา